สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเบสในช่อง Snowbest Ananza วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเป็นวิดีโอที่หลายคนชอบนั่นเองนะคะคุณผู้ชม หลายคนที่ติดตามเบสทาง Instagram นะคะก็จะเห็นว่าดิฉันเนี่ยไปเที่ยวนิวยอร์กซิตี้มาค่ะคุณผู้ชม ไปเที่ยวนิวยอร์กซิตี้มานั่นเองนะคะ ก็นิวยอร์กก็สวยเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่ไปกี่ครั้งก็ยังมีความสุขแล้วก็เดินได้ทั่วนิวยอร์กเลยนะคะรู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะคุณผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไปแล้วก็ฝนตกอะคุณผู้ชม ฝนตกบ้างบางวันฉันก็เลยต้องแบบมีการเดินตากฝนกันเล็กน้อยนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มี vlog ไม่มีอะไรสำหรับนิวยอร์กนะครับเพราะเนื่องจากว่าเออเราไป spend time แล้วก็ไปรู้สึกว่า relax อะไรประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็ได้เห็น attraction อะไรเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชม นิวยอร์กก็จะเป็นอะไรที่สวยงามเหมือนเดิม แล้วก็เป็นอะไรที่ดิฉันบอกตามตรงว่าทุกครั้งที่ฉันไปนิวยอร์กดิฉันก็มีความสุขตลอดนะคุณผู้ชม เพราะว่าเหมือนนิวยอร์กคือเดินได้ทุกมุมสวยทุกที่แล้วก็location อะไรคือแบบ perfect ทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งดิฉันมีความสุขมากๆกับการไปนิวยอร์กนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง <laughs> destination ที่ดิฉันช้อปปิ้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชม การช้อปปิ้งในนิวยอร์กเนี่ยคุณต้องตั้งสติมากเลยนะ เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นที่ที่มีของเยอะกว่าทุกที่ เพราะว่าเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไดเอ่ยนะดิฉันก็เป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวนิวยอร์กนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็เป็น Special Edition นิดนึงนะคะ คือของฝากจากนิวยอร์กคุณผู้ชมตามจริงเอาพูดตามตรงไม่ได้ทำวิดีโอของฝากนานแล้วนะ เพราะเนื่องจากว่าดิฉันเอ่อไม่ได้ไปไหนเลยนะคะคุณผู้ชมก็เลยไม่ได้ทำของฝากไปนิวยอร์กครั้งที่แล้วเนี่ยก็ก็ไปกับสามีไงก็เลยแบบไม่ได้ค่อยได้ช็อปสักเท่าไหร่นะแต่ครั้งนี้เนี่ยเอ่อได้ช็อปเยอะนะคะคุณผู้ชมก็หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปใน อี พี นี้สนุกแน่นอนแล้วก็พาเพลินแน่นอนนะคะคุณผู้ชมใครที่มาดูน้องซีเนเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ <laughs> ถ้าบอกว่านิวยอร์กคือสวรรค์ของนักช็อปดิฉันก็เชื่อนะ เพราะดิฉันไปแค่ไม่กี่วัน ดิฉันก็ช็อปฉ่ำช็อปพาเพลินแล้วก็มีของให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะดิฉันขอเริ่มจาก makeup นะคะจริงๆในรอบนี้เนี่ย makeup ก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะ ก็ประมาณอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรในกลุ่มของ makeup บ้างนะคะคุณผู้ชม ขอเริ่มที่อันแรกบอกตามตรงว่าอันนี้เป็นเหมือนกับเมคเหมือนกับ makeup แล้วก็สกินแคร์ไปในเวลาเดียวกันนะคือ Bobbi Brown นะคะคุณผู้ชมอ่ะนะฮะ Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base นะคะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมซื้อสองอัน เพราะว่ามันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไงคุณผู้ชม ฉันจะเอาอันเดียวก็ไม่ได้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ปริมาณ สิบห้ามิลลิลิตร สองอันก็ได้ สามสิบมิลลิลิตร รู้สึกจะราคา อันนี้ไม่จำราคาไม่ได้แน่นะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ยี่สิบห้ามั้ง ยี่สิบห้าเหรียญถ้าจำไม่ผิดนะ คือจำราคาอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนที่หยิบคือคุณผู้ชมสิ่งข้อเสียหนึ่งอย่างสำหรับเราและคนหลายๆคนที่ไปคิดว่าถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราจะหยิบ แล้วเราจะไม่ค่อยสนใจว่ามันจะราคาเท่าไหร่ <laughs> เราจะหยิบมันมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ได้มา สอง อันนะ เพราะมันซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งนะ ลักษณะของเขาก็เหมือนเลยคุณผู้ชมก็กระปุกก็เหมือนกระปุกไซส์อื่นเลยแต่ว่าเป็นกระปุกพลาสติกนะฮะเบสเคยใช้ตัวนี้แล้วแล้วเบสชอบมากๆนะฮะทำให้ผิวหน้าเบสชุ่มชื้นแล้วก็ผิวหน้าเบสเนี่ยเครื่องสำอางสวย smooth ติดทนนานมากๆเลย ครั้งนี้พอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดิฉันก็คือ ไม่พลาดอยู่แล้วไหมล่ะ ถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ ก็จัดมาเลยสิคะคุณผู้ชมสำหรับวิตามินเอ่อ Enrich Face Base จาก Bobbi Brown นะคะคุณผู้ชม ใครที่เคยใช้อันนี้ไหนลองเขียนมาซิว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะดิฉันใช้แล้วฉันชอบดิฉันแบบ perfect แล้วก็ love เลยนะคะ Kiko Milano จะบอกว่าอันนี้เป็นอันที่เคยเคยซื้อแล้วแต่เคยซื้อเป็นแบบ compact เป็นแบบอัดแข็งนั่นก็คือแป้งนั่นเองนะคะเอ่อ Invisible Touch Face Fixing Powder ค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้บอกคุณผู้ชมว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยไปซื้อที่เมืองไทย แล้วตอนนั้นคือแบบคือน้องสาวอยากได้แล้วก็เลยบอกว่าอ้าวโอเค เดี๋ยวส่งกลับไปซื้อที่เมืองไทย เอามาอเมริกาส่งกลับไปที่เมืองไทย แต่ว่าคือก็ได้ให้นางใช้เพราะว่าเราเองก็มีเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ซื้อเป็นแบบฝุ่นมา เพราะว่าตอนที่ไปที่ร้านเนี่ยมันลดราคาพอดีก็เลยแบบ หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปไหมคุณผู้ชม มันลดราคาพอดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบฝุ่นก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไว้เซ็ตแต่ว่าเบสก็ไม่รู้ว่ามันต่างยังไงกับ Charlotte Tilbury ที่เบสมีนะลักษณะคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวลองแล้วก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ แต่เบสเห็นข้อเสียหนึ่งอย่างที่เบสรู้สึกว่า อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยแบบไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะ เพราะเนื่องจากว่า ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าเบสคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียแหละหลังจากนี้ เพราะว่า มันเป็น sponge แบบนี้แล้วการเป็น sponge แบบนี้หนึ่งคือทำความสะอาดไม่ได้สองคือถ้ามันเลอะก็คือจะเป็นสีเวลาเรา tap ๆไปบนหน้าเวลามีรองพื้นใช่ไหมก็เลยแบบ ไม่รู้ซื้อมาแล้ว ก็ใช้ไปค่ะ <laughs> ซื้อมาแล้วก็ใช้ไปค่ะ เพราะว่าคือมันดีจริงๆนะมันดีมากๆเป็นเป็นแป้งที่แบบผิวหน้าผ่องผิวหน้าสวยละมุนมากๆ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้เนี่ยต้องมีคนถามว่าแบบใช้แป้งอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นี่คือส่วนมากก็คือเข้า Ulta Beauty ไงมันก็เลยได้ของมาเยอะไงคุณผู้ชมเราไม่ได้ไป Sephora เพราะว่าถ้าไป Sephora เนี่ยมันจะไม่จบ Sephora มันจะต้องเดินหลายชั่วโมงอ่ะแล้วฉันก็ไม่อยากจะเอาเวลาไปใช้ใน Sephora เพราะ Sephora ที่นิวยอร์กคือใหญ่บึ้มที่เอ่อที่ นิวยอร์ก Ulta ก็ใหญ่เหมือนกันถนนสามสิบสี่ไหมถ้าไม่จำไม่ผิดนะ ที่เบสไปคือแบบใหญ่บึ้มก็คือเนี่ยนะฮะ <laughs> นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ Essence ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็น What the Fake นะคะ เป็น Plumping Lip นะคะ คุณผู้ชมดิฉันเนี่ยเป็นคนชอบใช้ Plumping Lip มากๆ เพราะเนื่องจากว่าการใช้ Plumping Lip เนี่ย ปากมันจะดูแบบ อวบอวบอิ่มละมุนเด้งขึ้นมาทันทีอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นอีก Plumping อ่าอีก Plumping อันหนึ่งที่แบบน่าลองน่าใช้นะคะ Applicator ก็น่าใช้นะ เล็งไว้นานแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือได้โอกาสซื้อนะไม่จำไม่ผิดว่าตอนนั้นมันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็เลยซื้อมาแล้วราคามันไม่แพงอ่ะ ลดแล้วรู้สึกจะ สี่เหรียญประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยแบบอ่าลองจัดมาดูนะคะคุณผู้ชมก็ไม่เสียหายเสียใจนะคะในการซื้อนะ คุณผู้ชมคะมาต่อกันเลยนะคะ ดิฉันขออนุญาตพาไปพูดถึงไฮไลท์ค่ะ ในทริปนี้ไปซื้อไฮไลท์มา สอง อันนะ เป็น Hyper Real Gold จาก MAC แล้วก็เป็นในส่วนของ highlighter ของแบรนด์ Ofra นั่นเอง อ่านว่าอะไร Ofra ไหมเอ่อพอเห็นทั้งสองอันแล้วลองใช้ดูรู้สึกตะลึงตึงตึ้งมากเลยอะเป็นรู้สึกว่าไฮไลท์สองตัวนี้มี character ที่แตกต่างกัน โอเค มาพูดถึงอันแรกก่อนนะคะ Ofra ว่า Ofra เหรอ มีในไทยเนาะแบรนด์นี้ถ้าจะไม่ผิดมีใน Sephora ใช่ไหม Ofra เป็น highlighter สี Rodeo Drive นะฮะ สีนี้อะแล้วพอเปิดออกมาคุณผู้ชม กรี๊ดไหมล่ะ เห็นแล้วแบบรู้สึกกรี๊ดไหมว่าแบบถ้าไม่ซื้อก็คือไปอยู่ไหนมา มีความคล้ายๆกับ เอ่อ Becca สีมีความคล้ายกับ Becca มีไหมมีค่ะสีอารมณ์นี้รู้สึกว่าจะไม่มี เพราะว่าที่มีคือ Champagne Pop ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้น่าจะไม่มีนะ อันนี้น่าจะเป็นสีคล้ายๆ Moonlight แต่ไม่เป็นไร พอลองที่เคาน์เตอร์รู้สึกว่ามันเป็นไฮไลท์ที่ปัดแล้วพุ่ง เจอแสงกลางวันแล้วสีสวยนะคะคุณผู้ชม ส่วนไฮไลท์ของ MAC อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็น Hyper Real Glow อันนี้ค่ะ เป็น palette ไฮไลท์สามสี ถ้าเป็นจะไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะ หรือว่า สี่สิบห้า เหรียญ ถ้าไม่จำไม่ผิดเป็นไม่รู้ราคาเลย เพราะว่าตอนซื้อเนี่ย คือมันสวยมันชอบแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มีพันเสียพัน พูดตอบตัวเองตอนนั้นคือมีพันเสียพัน คือทุกวันนี้เนี่ยสามีก็เริ่มบอกว่าเมื่อไหร่จะหยุดซื้อได้ ฉันก็บอกว่ามันก็คือหยุดไม่ได้ก็ชอบต่อไปอะแล้วก็สาวๆก็ happy กับการมาดูเราช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าอ่าฉันก็ยังจะซื้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ารู้สึกการซื้อเครื่องสำอางหรือว่าการใช้ makeup เนี่ยมัน happy แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ นี่คือสีของเขาค่ะ Oh my god ที่ไทยก็มีถ้าไม่จำไม่ผิดนะ ไม่เห็นสี มันจะมีสีเข้มกลางอ่อนทุกสีครบนะฮะ จะมีสี Go Coasting Get It Growing แล้วก็ Rosy Sure ครบข้อเสียคืออีการ์ดนี้ทำไมมึงไม่เขียนไปข้างล่างคะมึงมีพื้นที่ค่ะ มึงไม่เขียนลงไปข้างล่างให้เห็นว่าแบบ อ่ะโอเค อะไรอะไรบ้างแต่อีการ์ดนี้ดิฉันไง ต้องพกตลอดหรอ หรือว่ายังไงนะฮะ การนี้คือหายไม่ได้เป็นไบเบิลว่าสั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการนี้ก็ต้องอยู่กับเราตลอดไป ตลอดกาลนะคะแต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าสีสวยจึ้ง สวยจริงอ่ะตอนปัดที่ร้านเนี่ยมีความรู้สึกว่าปัดกลางคืนสวยเพราะว่าพอมันโดนแสงไฟอ่ะมันเป็นลักษณะของประกายอ่ะมันไม่ได้เป็นลักษณะของไฮไลท์แบบทึบๆแบบเป็นลักษณะไฮไลท์ที่แบบเหมือนเหมือนผิวเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเออนะคุณผู้ชมก็เลยแบบหยุดไม่ได้ก็จะต่อไปฉันสัญญาตัวเองว่าจะเป็นไฮไลท์อันสุดท้ายซื้ออันนี้ก่อนแล้วก็ซื้ออันนี้ตามหลังฉันสัญญากับตัวเองว่าจะเป็นไฮไลท์สุดไฮไลท์สุดท้ายแล้ว เท่ากับ กระเทยนะฮะ <laughs> กบเหลา Essence ค่ะคือประเด็นเนี่ย ไม่รู้จะซื้ออะไร ใช่ไหมไม่รู้จะซื้ออะไรแต่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหันไปเห็นกบเหลา Essence แล้วคือปกติแล้วจะมีกบเหลาที่ใช้ประจำอยู่แล้วเป็นของ The Body Shop ใช่ไหมมันก็จะเป็นรูแบบนี้เข้าไปสองอันใช่ไหมแต่ Essence เป็นกบเหลาที่รูสองฝั่ง ก็เลยแบบอันนึงไว้พกอีกอันนึงไว้ที่บ้านอันนี้มัน sleek กว่าแบนกว่าก็เลยแบบอ่ะไป สองเหรียญไม่แพงมากก็โอเควิบางทีพอไม่แพงมากไม่แพงมากมันรวมๆกันมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ เออก็บางทีก็เพิ่งคิดได้คุณผู้ชมนะคะอย่าว่ากันค่ะโอเคนะคะคุณผู้ชมไปต่อเลยคุณผู้ชมที่แปรงค่ะเห็นสิ่งที่ดิฉันถืออยู่ตอนนี้นะฮะสิ่งที่ฉันถืออยู่ตอนนี้คือเป็นเสมือนกับ เอ่อ ซิลิโคนล้างแปรง นะฮะอยากได้มานานมากแล้วแต่ก็หาไม่ได้จัดไม่ได้แล้วพอไปนิวยอร์กก็ดันไปเห็น Sigma Brush Cleaning เหมือนเป็นเอ่อ brush cleaning หรอเออเป็นอะไรอ่ะมันคืออะไรมันคืออย่างดิฉันทิ้งกล่องหมดเลยเพราะเนื่องจากว่าเออมันหนักกระเป๋าแต่พวกนี้เก็บคือทำไมนะฮะดิฉันค่อนข้างที่จะทิ้งกล่องหลายอันเพราะว่าคือตอนที่ซื้อซื้อแล้วรู้สึกว่าแบบอ่ะอะไรที่มันประหยัดกล่องได้คือ Sigma นี่กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่มากฉันก็เลยแบบว่าเก็บการ์ดนี้ไว้นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ เป็นเหมือนฉันไม่รู้ว่าสอดมือเข้าไปแต่มือคนเขาอาจจะเล็กนะแต่มือฉันอะมันใหญ่ใช่ไหมฉันก็คิดว่าอาจจะสอดมือเข้าไปแล้วก็มันไม่ไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยฉันก็อาจจะหาวิธีในการใช้แบบ ง่ายๆแบบนี้หรออะไรทำนองนี้ก็เลยแบบเออรับน้องมาอันหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนมีแปรงเยอะมากแล้วทุกวันนี้เวลาล้างแปรงคือเราจะใช้เป็น cleansing เอ่อ cleansing mat ของ Beauty Blender มันจะอันเล็กๆใช่ไหมมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย รับใหม่คนหนึ่งนะคะจริงๆมีน้องหมีของ Beauty Blender อยู่นะ แต่ไม่กล้าใช้มากอ่ะไม่ใช่โกนพังนะมันไม่มีขายแล้ว <laughs> ดิฉันที่หลังเวลาฉันเห็นอะไรใน limited edition ฉันต้องซื้อสองอันนะอันหนึงไว้ใช้อีกอันหนึงไว้โชว์อ่ะคุณผู้ชมไม่งั้นดิฉันจะรู้สึกว่าแบบ แพนิคอะไรประมาณนี้นะคะ ไปที่แปรงดีกว่าคุณผู้ชมอันนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยล้างแปรงนะคะแปรงรอบนี้มีทั้งหมด หกอันค่ะคุณผู้ชม ไหนว่าจะไม่ซื้อแปรงแล้ว ก็ ไม่รู้อะไปต่อนะฮะไม่พูดเยอะ มี Bobbi Brown มี MAC แล้วก็มี Sigma นะฮะขออนุญาตแบ่งเป็นแบรนด์เลยนะ ขออนุญาตเริ่มจาก MAC ก่อน คิดว่านะ โอเค อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัว ว่าอันเนี้ยน่าจะมีแล้วที่บ้าน จริงๆเบนมีแปรงแบบนี้ของแบรนด์ Dior ไม่ค่อยได้ใช้ที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าช่วงหลังก็คือใช้แปรงหยิบอะไรได้ก็หยิบ แล้วก็แปรง high-end ก็จะอยู่ในตู้ ทำไมก็ไม่รู้เอาคนเอามาใช้เนาะนะฮะแต่แปรง MAC อันนี้เป็นแปรงที่ไม่ได้หนาเกินไปแล้วก็ไม่ได้บางเกินไปการคุณผู้ชมสังเกตไหมหัวที่มันป้านของเขาเนี่ยมันทำให้การเกลี่ยลงไปแบบนี้เนี่ยมันสวยแล้วก็มันได้ curve พอดีของการเกลี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเบสสันนิษฐานว่าเบสมีแล้วที่บ้าน คือเบสคุ้นๆว่าเบสมีแล้ว แต่เบสบอกคุณผู้ชมเลยว่าเมื่อก่อนไม่เคยใช้แปรง Sigma ที่เป็นแบบนี้เบสไม่ชอบเลย จนไปซื้อ Dior มาใช้แล้วรู้สึกว่าอุ้ยเป็นแปรงที่แบบอุ้ยเลิศอ่ะแล้วก็ผิวหน้าดูแบบดูละมุนดูมีความหนากว่าใช้ฟองน้ำอ่ะถ้าอยากได้ลุคหนาๆก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ แต่เบสคิดว่าเบสน่าจะมีแล้ว หนึ่งอันที่บ้านที่เมืองไทย แต่ยังไงก็ตามตอนนี้อยู่อเมริกาเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ Bobbi Brown ค่ะคุณผู้ชม Bobbi Brown นี่เกิดจากการเอาจริงๆไหมสะสมเลยแหละเพราะว่ามีอันแรกที่อยู่ที่ไทยเป็นแปรง bronzer แล้วก็ชอบมากก็เลยมาซื้ออันที่สองเป็น sheer เป็นเอ่อ sheer powder blush อะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ซื้ออันที่สามยังไม่ได้ใช้เลยอันที่สามที่ซื้อ แต่ว่าไปซื้ออันที่สี่แล้วก็อันที่ห้ามาแล้วนะคะแปรง Bobbi Brown เป็นข้อเสียหนึ่งอย่างคือราคาสูงมาก ราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแล้วตอนซื้อต้อง ทำใจนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มมาอีก สองอันก็จะเป็นแปรงแปรง Face Blender อันนี้น่าจะใช้กับแป้งผสมรองพื้นได้สวย ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Powder Blush นะคะ ก็ใช้กับแป้งฝุ่นนะคุณผู้ชมนะ เรามีแป้งแป้งฝุ่นหลายอันได้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็หยุดไม่ได้ก็ชอบต่อไป แปรง Bobbi Brown ดีมากๆ แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างคือราคาสูง เบสจำไม่ได้ว่าที่ไทยขายราคาอันละเท่าไหร่ ขออนุญาตดูแบบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เออแป๊บหนึ่งนะ เหมือนเคยเห็นแล้วก็ รู้สึกว่า <coughs> ที่ไทยอ่ะ ราคาค่อนข้างที่จะ แรงนิดนึงอ่ะคุณผู้ชม ดิฉันก็เลยคิดว่าแบบ คือแปรงสองอันอ่ะซื้อที่ไทยนะ แล้วก็แบบโอ้ยซื้อได้ทีละอันนะแล้วมันก็ไม่จบสักทีนึงอ่ะก็เลยแบบ เออซื้อๆไปเถอะไหนๆก็ซื้อละนะฮะอุ้ยฉันยังมีแปรงอันนึงที่ฉันยังไม่มีอ่ะก็จะเป็นอันเนี้ยที่ฉันยังไม่มีก็คือเป็นในส่วนของเอ่อ full coverage face blush รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะ เอออันเนี้ยยังไม่มีนะฮะคุณผู้ชม ส่วน อันอื่นก็คือมีมีหลายอันแล้วนะคะเอ่อ powder blush อันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทที่เมืองไทยนะ แล้วก็อันนี้เป็น Face Blend Blush อยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ เฮ้ยแล้วก็มี blush blush เนี้ยน่าสนนะ ก็ก็จะซื้ออีกนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีกำลังและมีทรัพย์ค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นแปรงที่ราคาค่อนข้างสูง แต่เป็นแปรงที่ดีมากๆเลยใช้แล้วก็ละมุนมากๆเลยนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ซื้อแล้วซื้อบ่อยมาก มีแปรงอยู่อันนึงเชื่อไหมว่าใช้มาแล้ว สิบกว่าปีอะเป็นแปรงของแบรนด์ Sigma สิบกว่าปีที่ไม่เคยไม่พังขนไม่ร่วงเลย แต่ไม่ได้เอามาด้วย เป็นแปรงเอ่อทารองพื้นนะ ไม่ได้เอามาด้วย แต่ว่าก็เลยไปเดินในนิวยอร์กใช่ไหม แล้วมันไปเจอร้านขายแปรง Sigma พอดี ฉันจำไม่ได้อะฉันเดินดมดมสุ่มๆ ฉันจำชื่อร้านไม่ได้นะฮะไปร้านขายแปรง Sigma พอดีก็เลย จัดมา สาม อันนะฮะ ก็จะเป็นอันแรกจะเป็น ทรี ดี Kabuki มันมีรุ่น Maxi ด้วย แต่ตอนแรกเบสจะเอามา สอง อันเลย แต่เบสก็เลยยืนคิดว่าจะได้ใช้ไหม <coughs> รุ่น Maxi เพราะว่าทุกวันนี้เกลี่ยรองพื้นส่วนมากก็ใช้กับเอ่อ Beauty Blender ก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่า แต่อันนี้ก็คือเอาเป็นรุ่นคาบุกิธรรมดามา น่าจะใช้แบบ clean brush ได้ แล้วก็ใช้กับเอ่อใต้ตาได้นะคะ อย่างไรก็ตามแล้วนะคะ อย่าเชื่อกระเทยอะอย่าเชื่อนะคะอย่าเชื่อ เพราะว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เอา ทรี ดี Maxi มาแต่เอาเป็น Curve Kabuki มานะคะ ไม่มีแปรงลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย ไม่มีจริงๆ <coughs> นะฮะลักษณะหน้าตาที่เป็น curve แบบนี้ดูสิคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันเข้าได้แบบเออมโนแต่ก็ใช้ได้งานจริงนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้อยากได้มานานแล้ว แล้วก็ไปเจอแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวสั่งในเว็บของ Sigma มันก็ต้องเสียค่าส่งอ่ะก็เลยแบบเจอแล้วก็เอามาเลยค่ะ เป็น Soft Angle Contour นั่นเองนะคะอยากได้มากเป็น Angle Contour ไม่รู้จะได้ใช้อะไรขนาดไหน แต่รู้สึกว่าต้องมี contour แบบ หยุดไม่ได้อ่ะเขาต้องช็อปต่อไปไหมอะคุณผู้ชมก็เลยแบบอ่ะอ่ะโอเคนะคะเอาเอามาเถอะแล้วก็มีความซื้อมาแล้วสบายใจนะคะ สบายใจสบายกระเป๋าเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็สำหรับอันนี้เป็นแปรงนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะดิฉันนะก็ทุกทริปมันต้องมีความสลวนตลอดเวลา เพราะดิฉันเป็นคนเก็บกระเป๋า last minute เสมอนะคะเพราะว่าเชื่อว่าการเก็บกระเป๋า last minute ทำให้เราเก็บทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลาไปเที่ยวเนี่ยเก็บกระเป๋าก็คือแบบวันบินนะวันก่อนบินนะนะฮะหลายคนบอกว่าเออเธอต้องเก็บก่อนล่วงหน้านะฉันไม่สามารถอ่ะฉันจะคิดทุกอย่างออกได้วันก่อนบินหรือว่าวันบินเท่านั้นนะคะ ก็บอกคุณผู้ชมตามตรงว่าดิฉันลืมเอาโฟมล้างหน้าไปนะคะ ก็เลยไปเดินแถวโคเรนทาวน์จริงๆก็เดินผ่านแล้วก็ทำนองนี้นะ ก็ไปเจอตัวนี้มา ดี เอช ซี Face Wash Powder ค่ะ เป็นลักษณะของ powder อุ้ยจำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมว่าไปซื้อร้านไหน แต่รู้สึกว่าแบบ อึ้ง ลองแล้วใช้แล้วนะคะลองแล้วใช้แล้ว อันนี้อันนี้ลองแล้วใช้แล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบหุยเราเราอยู่ใน generation ไหนวะ ที่แบบเรา ไม่ค่อยได้ใช้ powder เอ่อ powder เอ่อ powder face wash เลย เทลงมาที่มือใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ลูบลูบลูบฟองนุ่มมากแล้วก็ล้างไปบนหน้ารู้สึกแบบละมุนอะใครที่ไปญี่ปุ่น ดี เอส ซี แน่นไปไปญี่ปุ่น ใครที่ไปญี่ปุ่น ใครที่หาซื้อได้ ควร จัดหนึ่งอัน แล้วก็ควรมีหนึ่งอันนะคะ ก็ เลิศอ่ะไม่พูดเยอะแล้วนะคะ ก็ใครมีโอกาสก็ไปจัดเอาตามนะคะคุณผู้ชมนะคะ เราดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะคุณผู้ชม Bath and Body Work เนี่ยมันไม่หมดเซลล์สักทีหนึ่งดิฉันก็แบบเป็นคนตาลุกตาวาวกับเซลล์จนสามีก็รู้สึกว่าชินแล้วค่ะ สามีดิฉันชินแล้วตอนนี้นะจุดๆนี้นะคะ ก็ มันมีน้อยมากใช่ไหมนิวแฮมเชียร์ดิฉันก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปได้ของสี่อย่างมาแบบ โอ้ว้าว แม่เจ้า อันเก่ายังไม่ได้จุดเลย ไม่ได้ทำเลย Bath and Body Works เขาจะดังเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ body เกี่ยวกับ เอ่อ wealthy หรอเขาเรียกว่าอะไร ความรู้ความแบบ happy ละมุนละมุนอะไรแบบนี้ในการใช้ชีวิตนะคะ อ่ะขอพูดถึงเทียนหอมก่อน เทียนหอม Bath and Body Works กลิ่นจะค่อนข้างสังเคราะห์ไม่เหมือนกับยันกีที่จะเป็นกลิ่นมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้ามันคลิกมันใช่ก็ต้องถูกถูกต้องต้องโดนค่ะ ดิฉันไปโดนมาเพิ่มอีก สอง อันนะคะ จริงๆไม่ค่อยชอบ three weeks สักเท่าไหร่ เพราะว่า three weeks มันจะกลิ่นค่อนข้างฟุ้งเร็วมาก แต่ก็จุดประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ดับแล้วก็จุดกลิ่นอื่นแล้วฉันก็จะจุดวนไปทั้งวันนะคะ กลิ่นแรกก็จะเป็น Anna Garden ค่ะ มีความเป็นสวน มีความเป็นสวนนะคะเขาบอกว่า เออเขาไม่เขาบอกอะไรอะเป็น natural essential oil เหรอ มีความเป็นสวนนะคะ ขออนุญาตดูข้างล่างก่อนว่ามีเออเขาบอกว่ามี orange blossom มี white tea มี jasmine musk แล้วก็ เขาบอกว่ามี Anna Garden เนี่ย มีกลิ่น orange blossom white tea แล้วก็ jasmine ฉันดมครั้งแรกฉันรู้เลยว่า ฉันชอบ ต้องโดนนะฮะ ก็เลยจัดมาหนึ่งนะคะ แล้วก็กลิ่นอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ Ginger and Hinoki นะฮะ ก็แน่นอนเป็น Fresh Ginger Hinoki Wood Orange Scent นะฮะกลิ่นก็ ละมุนนะคุณผู้ชมนะในเมื่อที่หยุดไม่ได้ก็ก็ช็อปต่อไปคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่เสียค่าเสียเวลานะคะ สุดท้ายจาก Bath and Body Works ค่ะ ครั้งที่แล้วมีเซลไปซื้อน้ำหอม Bath and Body Works มาขวดหนึ่งแล้วรู้สึกว่ากลิ่นเขา fresh กลิ่นเขาสดชื่น ดิฉันก็ได้แต่เฝ้ารอว่าอีกสองกลิ่นที่ฉันอยากได้อันนี้จะลดไหมสรุปลดราคา ดิฉันก็ไม่พลาดแน่นอนนะคะ นั่นก็คือ Luminous นะฮะ Luminous กลิ่นอันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งก็จะเป็น Coastal Cliff นั่นเองนะคะ Coastal Cliff มาดู Coastal Cliff ก่อน Coastal Cliff เป็น Men Collection ลักษณะของโคโลนเป็น Eau de Toilette ถ้าไม่จำไม่ผิด ก็คือลักษณะอาบได้นะฮะ โน้ตของเขาก็จะเป็น Sparkling Mineral Water Seaside Lavender แล้วก็ White Musk นั่นเอง เป็นคนชอบกลิ่นสดชื่นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ให้กลิ่นสดชื่น แต่ข้อเสียของเขาคือขวดเขาเหมือนกันเลยกับอีกขวดหนึ่งที่ไม่มีแต่แค่คนละสีนะ ซึ่งคุณผู้ชมดูก่อน นี่ฮะกลิ่นมันแบบเออหอมละมุนน่ะ สามีก็ฉีดได้ไงก็เลยแบบว่าอ่าซื้อซื้อมาแล้วก็ใช้ด้วยกันนะคะ เป็นนะเอ่อนี่ค่ะ Coastal Cliff นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นกลิ่น Luminous กลิ่น Luminous เอาจริงๆมาให้คุณผู้ชมดูนะ ซื้อมาเพราะชอบขวด เคยซื้ออะไรเพราะชอบขวดไหมกลิ่นก็คือชอบนะ แล้วก็ขวดก็ชอบด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างๆก็จะมีสติกเกอร์ แล้วพอคุณผู้ชมเปิดมา คุณก็จะได้น้ำหอมออกมาแบบนี้ กลิ่นมีความไม่ใช่กลิ่น ขวดมีความแบบสวยเหมือนเพชรอะนะอันนี้กี่ มิลลิลิตร อ่ะ อันนี้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วอีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ สามจุดสี่ fluid ounce นั่นเองนะคะ ไม่พูดเยอะ ทุกอย่างมีความละมุน แล้วก็มีความเลิศไปหมดนะฮะ อันนี้โน้ตของเขาก็จะเป็น Ruby Currant นะคะ แล้วก็มี Iris แล้วก็มีกลิ่น Amber อยู่ข้างใน ก็เป็นอะไรที่ดิฉันชอบนะคะคุณผู้ชม หวังว่าก็หมดประมาณนี้นะคะ ก็ของฝากจากนิวยอร์กที่ ก็เที่ยวอะไปเที่ยวไปใช้ชีวิต ไปใช้เวลาไป spend time ไป enjoy life ก็เลยไม่อยากเครียดมาก ก็เลยจัดหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปไหมคุณผู้ชมหนึ่งคลิปเป็นของฝากจากนิวยอร์กนะคะคุณผู้ชมใครที่มาดูน้องสมัยเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะคะดิฉันพยายามทำคลิปมาลงให้คุณผู้ชมบ่อยๆ เพื่อจะได้ดูกันแล้วก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ขอตัวไปใช้สินค้าก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแน่นอนนะคะ มีอะไรรีวิวอีกจะกลับมาแบบฉ่ำมงเลยนะคะ คิดว่าจะไม่ชอบแล้ว แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะชอบอีกเมื่อไหร่ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพแล้วเจอกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้ว นะคะ อย่าลืม Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs>